ทริปนี้ดีดีคิมเบอร์ลี่จัดเต็มความแซ่บ ไอจีลุกเป็นไฟ เรียกว่าเป็นทริปฉลองรักครบแปดปีกับพี่หมากปริญ แฟนหนุ่มที่นอกจากจะทำให้สาวๆหลายคนอิจฉานางเอกสาวคนสวย คิมเบอร์ลี่ ที่มีพี่หมากเป็นของตัวเองอยู่ข้างกายแล้ว ยังต้องอิจฉาหุ่นแซ่บๆ ที่สาวคิมนั้นโชว์รัวๆ ในชุดว่ายน้ำหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของทริปด้วย โดยเซตล่าสุดที่สาวคิมนั้นขอส่งท้ายให้กับแฟนๆ ได้กดไลค์กันรัวๆ เจ้าตัวก็ได้มัดรวมโมเมนต์สุดประทับใจในทริปกระชับรักครั้งนี้ให้ดูกันแบบเต็มๆ ต้องบอกเลยค่ะว่านับวันก็ยิ่งสวยยิ่งดี เห็นได้จากอีโมจิไฟลุกที่แฟนๆ แห่กันส่งมาให้แบบรัวๆ การันตี SHE SO HOT จริงๆ เลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ